ขณะเดียวกันนะคะก็มีข่าวดีสำหรับการส่งออกข้าวไทยค่ะ โดยรัฐบาลอิรักนั้นยอมเปิดตลาดนำเข้าข้าวไทยแล้ว หลังห้ามนำเข้ามากว่า 3 ปีค่ะ ขณะที่เมื่อวานนี้นะคะ กระทรวงพาณิชย์ก็เปิดการจำหน่ายข้าวระดับภูมิภาคเป็นครั้งแรกที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เรื่องนี้นายยรรยงพวงราชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ ท่านก็เปิดเผยว่าเมื่อวานเป็นประธานการเปิดประมูลจำหน่ายข้าวสารในระดับภูมิภาคเป็นครั้งแรกที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ซึ่งจากที่ผ่านมาก็เป็นการเปิดประมูลจำหน่ายข้าวสารในสต็อกของรัฐบาล เฉพาะส่วนกลางเท่านั้น พร้อมกันนี้ก็ได้นำตัวแทนบริษัท คอฟโก้ คอร์ปอเรชั่น ซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจของทางการจีน ที่มีสัญญาซื้อขายข้าวแบบ G2G ไปตรวจคลังสินค้ากลางที่เข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวเปลือก ซึ่งล็อตแรกนั้นก็จะส่งมอบให้กับทางการจีนได้ภายในเดือนเมษายนนี้จำนวน 100,000 ตันค่ะนายยรรยงนะคะยังได้ย้ำถึงการจัดหาเงินมาคืนงบกลางจำนวน 20,000 ล้านบาทที่นำไปใช้ในการจ่ายโครงการรับจำนำข้าวนะคะ โดยบอกว่าจะจ่ายคืนได้ครบภายในวันที่ 31 พฤษภาคมค่ะ ซึ่งในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ ก็มีการส่งเงินคืนงบกลางไปแล้ว 10,000 ล้านบาทค่ะ ด้านนายสุรศักดิ์เรียงเครือนะคะอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศก็กล่าวว่าการเปิดประมูลระบายข้าวในภูมิภาคเป็นครั้งแรกที่จังหวัดสุพรรณบุรี รวมปริมาณข้าวกว่า 160,000 ตัน มีเอกชนยื่นซองเสนอราคา 8 ราย นอกจากนี้นะคะก็ยังมีข่าวดีอย่างที่บอกไปว่า ตอนนี้ทางการอิรักนั้นยอมเปิดตลาดให้มีการนำเข้าข้าวไทย หลังจากที่ห้ามนำเข้ามานานกว่า 3 ปี ซึ่งปกติแล้วนะคะอิรักนั้นจะเปิดประมูลข้าวทุกเดือน ครั้งละ 2-3 หมื่นตัน ซึ่งเชื่อว่าผู้ส่งออกข้าวไทยนั้นจะสามารถทวงตลาดข้าวกลับคืนมาได้อย่างน้อยครึ่งหนึ่ง จากที่อิรักนั้นเคยนำเข้าปีละ 5-6 แสนตัน นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีแนวโน้มด้วยว่าทางการอิรักจะเปิดเจรจาซื้อขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือว่า G2G กับไทยด้วย ส่วนการเปิดประมูลข้าวในฟิลิปปินส์จำนวน 800,000 ตันในวันที่ 15 เมษายนนี้ ก็มั่นใจว่าเอกชนไทยค่ะจะประมูลได้ไม่น้อยกว่า 400,000 ตัน